ตอนนี้ก็ 3 ทุ่ม 40 แล้วนะคะ ดูบรรยากาศ สวยมากเลยจ้ะ ยายเพ็ญยังอยู่ฝั่งแม่น้ำอยู่เลยค่ะ ให้ดูนาฬิกานะคะ 3 ทุ่ม 40 ยังเก็บผักอยู่เลยค่ะ ผักฝั่งแม่น้ำ เก็บไว้นั่นน่ะ กระถินหวานจ้ะเพื่อนๆ กระถินหวาน 3 ทุ่มครึ่ง เก็บกระถินหวานอยู่ฝั่งแม่น้ำ เก็บผักขี้เหล็กอยู่ฝั่งแม่น้ำ นี่ <laughs> มันงามอ่ะจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ดู นี่ดอกกระถินหวาน ยอดกระถินหวาน งามๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ <laughs> จะ 4 ทุ่มแล้ว แดดยังจ้าอยู่เลย ยังอยู่ในป่าฝั่งแม่น้ำ เก็บผักป่าอยู่เลยยายเพ็ญ <laughs> เอ้ย นี่ นี่ แต่มันยอดมันอวบนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ นี่ เอ้ย มันไม่เก็บไม่ได้ ดูยอดมันสิ เดินผ่านไปเปล่าๆ ได้ที่ไหน มันงาม แล้วมันกินอร่อยด้วย อยากจะกินกับส้มตำหรือว่าขนมจีน โอ้ย สุดยอดเลยจ้ะ มดมันก็มีนะ เพราะว่าดอกมันออก ขอมด เอา ว่ายอดมัน คนก็ชอบ มดก็ชอบ นู่น แล้วก็ต้นไม้ของเรา ผักเรา ผักขี้เหล็ก เขาตัดทิ้งหมดเลย ป่าขี้เหล็กทั้งนั้นเลยจ้ะ เขาตัดสั้นหมดเลย นี่ <laughs> มันงาม มันอดเก็บไม่ได้เนาะ กระถินหวาน กระถินหวาน อยากจะทำน้ำยาขนมจีน แล้วก็ โอ้ย มดมันก็ชอบกระถินหวานนะ ขอหน่อยมดเอ้ย เอ้ย มันหวาน มดมันก็ชอบเนาะ เราก็มาแย่งมันกิน นี่ มดมันก็มาเต็มเลยนี่ เห็นไหม มันชอบกระถินหวานมัน คนก็ชอบกระถินหวาน มดก็ชอบกระถินหวาน มันอวบ มันอวบจ้ะ โอ้ ยอดมันใหญ่มากเลย น่าเก็บมาก นี่ ตรงที่มันดอกนะ มดมันก็มากิน นี่ ขนาดไม่มีดอกยังจะมีมดอีก เอ้ย เอ้ย เขาก็ชอบ เราก็ชอบ แย่งกันกิน นี่แหละมนุษย์มนา เราก็มีกินอยู่นะ แต่ไปแย่งมดกิน มดเหมือนกันแหละ มันก็กินในอย่างที่มันชอบ ถินหวานจ้ะเพื่อนๆนี่ เต็มเลย อุ้ยมดเยอะนี่ โอ้ยมาลอก มันดอกมันมา ดอกมันมา แล้วมดมันก็เลยมาด้วย ไม่เอาหรอกพอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว แย่งมดกิน